ว้าว
What is that? What the fuck is that?
ทำอะไรกันวะนะ
เราจะกลับไปดูอีกรอบไหมอ่ะ
รอไอเจไปะล่ะ
กลับบ้านไปหาไอ้นั่นไอ้กัปตัน
ปัญญาอ่อน
กลับบ้านก่อนเพราะเราได้
กลับบ้านก่อนไหมอะ
แต่ยังไงเราก็ต้องมาอีกอยู่ดีเพราะเอเจ
โอ้ย
ไม่มีเลย
มองเลย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
มีถ้ำอีกเหรอ
นี่อะไร
อ่าไหน
ไอ้ใบบุญมีถ้ำตรงนี้
อ่ะ โดน
ใช่หรอ
เออ
เออคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
เอา
โอ้ยถ้ำนี้ถ้ำนี้เหมือนที่เราเจอตอนแรกปะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่คนละที่คนละที่
ไม่
เออ
ลงพี่ลง
อันนั้นเราไม่ได้มา
ลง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 
ไอ้ไอ้กัน
จะลงเลยเหรอจะลงเลยเหรอรอไอ้ไข่เหรอ
เปิดเลยกูลงแล้ว
ลงเลยเหรอแม่งลงไปแล้วนะ
เนี่ยมันลงไปแล้ว
เลยก็ได้ไปเลยก็ได้
ลงแล้ว
ไก่ปูไก่ปูไป
โอ้โหกว้างเลยทำเนี่ย
อู้ อุ้ยเฮียน่ากลัว หัวกะโหลกเอามาทำไมไม่รู้
ไหนบอกไม่กลัวผีไง
ไม่กลัว
ไอ้โอม
แค่แบบตื่นตระหนกนิดหน่อยเอ้ยมันตื่นเต้นนี่นะมันลุ้น
เราเรากลับไปรอ
เฮ้ยมีรูป
ลุ้นระทึก อุ้ยตัวเฮียอะไร
เราไปรอเอเจก่อนดีกว่า
เหี้ย
นี่อะไรอ่ะ ชิ้นส่วนของเล่น ไอรอนแมนไม่ใช่
ใช่
รูปตัวเฮียไม่รู้
ไม่มี เที่ยวไปอยู่อ่ะ
นี่อ่ะ
โอเคมันกวนตีนกันได้มันมันมีมีทางขึ้นอ่ะ
ทางขึ้น
ขึ้นไปดิขึ้น
เฮ้ยมีรูปเต็มเลยเนี่ย
มันดิ เฮ้ยมันไม่ได้ออกจากถ้ำเว้ยมันขึ้นไปต่อ
รูปเต็มเลยอ่ะ
เออมีเสียงด้วย
อุ้ยเสียงตัวอะไรไม่รู้เพื่อน
เดี๋ยวกัปตันใจเย็น ต้องรีบอันนี้ตัว L โอเค
ไอ้เหี้ยกูกูไม่กล้าไปไปดูดิ มีเสียงตัวอะไรทางขวาโน่นไม่รู้อ่ะ
มันเลย
ไหนคนไม่กลัวผีก่อน
อุ้ยนั่นไง
แต่เจ๊นี่ไงที่มันบอกอ่ะ
อ้าวเฮียศพใครห้อยอยู่เนี่ย
โฟอาร์ม เพื่อน four arm
ไม่โผล่เหรอ
ไหนวะ
โอ้โหเอากูกลับแล้วกลับกลับกลับอย่าสู้เลยแม่งโหดไอ้เหี้ย
นั่น โอ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้สัส
เนี่ย
ไปแล้ว
โออาร์ไม่เหี้ย
มา
กูไปแล้ว
มาแล้ว
อามึงถอย
ไปแล้วอยู่แล้วไอ้เหี้ย
และ
ทางตรงนี้
อ๋อ
มาฆ่ากัน
เออ เออไอไอไอกัปตันพวกนี้ทำนวัตกรรมไว้ด้วยโคตรแจ๋วอะ
โอ้อารยธรรมว่ะ
ถึงถึง
ฮัลโหล
ถึงไม่ถึงไม่
ชื่อตัวชื่ออะไรวะ
ถึง ถึงมันจะไปได้ทางเดียวก็เถอะอะไรนะ
เออ
ไอ้มาด
มันชื่อตัวชื่ออะไรนะไอตีแกงอะ
เออแม่งสั้นนิดเดียวไอ้เหี้ย
ดูความฉลาด
แล้วทำไมมึงทำไมมึงไม่ทำไอ้ตรงนี้วะมันมันจะได้มาไกลๆหน่อย ไอ้
กูก็ไม่รู้แม่งเหมือนกัน
นี่แม่งทางสั้นนิดเดียวไอ้เหี้ย
แล้วมึงทำสองอันจะจะอ้วกวะ
มึงทำไมยาวๆนี่ไม่ได้อะ มึงทำอะไรยาวนี้ไม่ได้เหรอเอาไว้ตรงนี้ เนี่ยแม่น้ำมันค่อนข้างใหญ่
เออทำไม่ได้เหรอไอ้เป็น
ทำได้ทำได้หมดอ่ะ
ก็ก็ยกเลิกนี้ก็ดี
เปิดไงวะ
ไม่
อ้าวไอ้เชี่ยนี่เหลี่ยม
งั้นกูยกเลิกแล้วนะ
เอา ไหนมึงจะทำตรงไหนอ่ะมึงพูดมา
ตรงไหนอ่ะมันคืออันไหนวะ
นี่มันมันมันดูไอ้กัปตันอยู่น่ะ
นี่เหรอ ไม่ได้เหรอ
ไอ้กัปตันอยู่ไหนก่อนดีกว่ายังไม่อ๋อได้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 
อ้ายกัปตัน
โอ้กูต้องเดินไปถึงนู่นเลย กูจะโดนจระเข้แดกไหมไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแดกกลัว นี่เอ็ดเค
ในเมื่อเราทำได้แค่ทางเดียวเราก็ทำให้แม่งมีสองอันไปเลยดิ เนี่ย
เชี่ยมึงนี่ฉลาดว่ะ
เอ็ดแม่
ทีเนี้ยได้ป่ะ
หยุดทำตัวแบบอัจฉริยะสักทีดิ เฮ้ย
มึงเอาไปตากแห้งไว้เนี่ยเขาจะได้เป็น
โอ้ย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
มันมันเก็บยังไงอ่ะ
มาเป็นแก๊งเลยสัตว์
ไอ้ไอ้กัปตันหายมั้ง ไอ้กัปตันไอ้กัปตันโดนแก๊งใจเกเรค่ะ
โอ้
มาอย่างวะ
ไปเชื่อมันดิ
อยู่ตรงนู้นสามสามสี่ตัวโอ้โหไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อมันต้องไปทางนี้ไอ้ควายเบส
แล้วมึง
หลอกมึง
ไอควายเบส
จะสร้าง
หลอกมึงไอ้โง่
มึงจะสร้างสองอันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่แล้วเราก็ไป
เอาผิดทางไอ้เป็ด
นี่
อุ้ยแจ๋วยังวะ
เทคนิคของคนฉลาด
คือคนมันน่ะอุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง โคตรอัจฉริยะไอ้เหี้ย
มันทำ
สามร้อย ไอ คิว
ไม่เป็น
เอ้า พูดตามผมนะครับ อัจฉริยะ
อัจฉริยะเอ้ยเดี๋ยวเรากูพาไข่ต้มไปดูไข่ต้มมามามาเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
มันใช้ปืนฆ่าเหรอไอ้ four arm อะ
เออว่ะมันทำปืนได้นี่ว่ะ
ก็ใช้ขวานได้ไม่ใช่เหรอ
ปืนมันแต่มันต้องเอาไปไประเบิด
ไข่ต้มไข่ต้มไม่เป็นไรวะ
ฮะ
เรา
ต้มมานี่มานี่
เราแค่ลุมตี
นี่นี่นี่
อาชีพเป็นบับเบิ้ลเบียร์
โออาร์
เอ้ยพาไปดูโฟอาร์ม
เหี้ยดิ อันนี้ว่า
จะโหลดผีนิดนึง
มันแปลว่าเรา
ไอ้ตรงอย่าเชื่อไอ้เชื่อกับไตกับตันมันจะพาไปดูของดี
เออเรา
ได้ได้ achievement ผลด้วยตัดต้นไม้ ร้อยต้นเป็นไงล่ะ
อืมได้อาชีพเป็นคนคนใจบาปไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้เสียแล้ว
ไป ดีนะได้ยินมันขับรามนะ
เร็วเร็ววิศวกรชาวประมง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดูขึ้นไปดู
เร็วเร็วดิวิศวกรชาวประมง
นะแล้วถ้าขึ้นไปกูจะตายไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไอ้บุญพากลัวพากลัวพากลัว
เฮ้ยมันอยู่มุมนู่น มึงได้ยินเสียงป่ะ
เราทำตรงนี้ไม่ได้
โอ้พากลัวบ้านมึงคือกูจะต้องกูจะร้อง
ไอ้ต้มกูเริ่มหวั่นหวั่นหวั่นเกรงแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกู
เอ้ยพวกมึง
กูไปแล้วนะ
ข้างนอกมืดนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเนี่ยมาดูก่อน
อ้า
เหี้ยอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงใจเย็นมันอยู่นู่นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เบนไอ้เบนลงตรงนี้แค่เราต้องไปทำ
อ่ะ
หล่อนแดกแหละ ดูเฮ้ยมันเดินมาไอ้เหี้ยไอ้กูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ใจหวั่นไหวเลยไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้มันมันมึงใจเกเรเหรอไอ้กัปตัน
เหี้ยคนลุกคนพอง เฮ้ย
ไอ้เจ
เกลียดความหวั่นไหว ที่ก่อตัวในใจฉัน
ไอ้เครื่องดำ มึงเอามึงต้องไปเอาอีก
นอนที่หนาวแล้วเนี่ยนอนดีไอ้เบสนอนแล้วเนี่ย
ไอเบส นอนดิใครวะ
เอามันเหลือใครวะ
เฮ้ย
เออได้นอนแล้ว
อย่างนึง
อาชีพไม่นอนครั้งแรกในชีวิต
โอ้ยหิวหิว
ว้าว
โอ้ยหิวหิวโอ้ย
อาหารกำลังจะหมดเหลือปีขั้นเดียว
อืมรสชาติเหมือนไก่เลยอ่ะ
โอ้ยรสชาติเหมือนไก่เลยนะ
เออรสชาติเหมือนไก่เลยอะ
โอ้ยหิว
โอ้ย
แล้วไป
น้อยๆอะไรก็ไม่ได้
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ อ๋อยังไม่เสร็จนี่
ใครหลอก
เรียบร้อย
เรื่องเอง
อะไรอันนึง หรือว่าถึงแล้วหรือพอแล้ววะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ต่อไปเลย
ไอ้ใครได้เอาเอาลิฟต์ลงมาดิ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ถูไปรถเฮียนี่กัน ถูกก็ไม่ได้อีห่า
งั้นเผาแทนไหม
เผาดิ
เผาเลยนะ
เผาแม่งดิ
เรื่องอะไรอ่ะ
อุ้ย
ได้ลงมาแล้วจ้านะจ๊ะ
เหมือนตก
ไอ้เหี้ยใครแม่งนั่ง
เว็บมันจะ
โอ้
บริการ
ไม่ลามไฟมันจะไม่ลามใช่ไหม
ยไม่ไม้เอียงอ่ะไอ้ฟุกอ่ะ
อะไร เออทำไมไม้มันหักวะ
อู้ลิฟต์ เฉียดแค
เฮ้ยรอก่อน่ดิเฮ้ยเฮ้ยกูปานะกูปาหอกไฟนะ
เดี๋ยวเราไปรับผู้โดยสาร
อะไรไม้หักวะอะไรไม้หักวะไอ้เบส
อย่า ไม้มันเอียงใครตีก่อน
ลูกค้า มาครับ
ทิ้งไข่ต้มทิ้งไข่ต้มทิ้งไข่ต้ม
เออไป
ถีบไม่ลงไปถีบมันลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนลูกหลงเว้ยเดี๋ยวมันโดนลูกหลง
ไม่ไม่ไม่แล้ว
บัวเฮีย
แล้ว แล้วมันสุดแค่นี้แล้วเราจะไปต่อยังไง
เออก็
ก็โดดไง
ชอบปลากัว
ต้องโดด
มึงต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่งอ่ะถ้าถ้าจะเอาแบบ safe อ่ะต้องทำเพิ่มอีกอัน
ออบบี้ไง
ออบบี้
อ๋อ ไม่เอา
เออ
เซียนออบบี้ไง
รู้จัก ปลากัวเหรอวะ
อ้าวเราเราเรากลัว
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียใจหาย
ปิด โดนไม้ทิพโดนไม้ทิพสังหารไปเหรอ
ทำอย่างนึงปะล่ะ
กูดูมันจะติดไม้ตายแล้วอย่าไปคิด
เรากลัว
ไม่ทำไมมันช้ากว่าเดิมวะเนี่ยโอ้โหเอาว้าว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 
ใครเป็นอะไรวะ
เอา เอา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 แหลก
อ้าว
เอา
อ้าว
ใช่อ่ะ
ฮะ
เอาไม้
เฮียอะไรวะ
ไม้แหลกลิฟต์แหลก
อ้าวมึงทำมึงทำเพื่อ
มึงมึงแม่งหนักเกินไอ้เฮียเอเจ
อะไรเหี้ยไปมึงแบกมาอยู่
ฮะ
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยวิศวกรชาวประมง
แน่ครับ
เอ้า เอ้า
โอ้แล้วไม้มันหายหมดเลยเฮียเอา
ทำอะไรกันอ่ะ
ทำอะไรอีกอะ
มารียุทธไม่ได้โคตรกระโปง
แล้วทำไมมันแตกแล้วทำไมไม้มันแตกพ่ายหมดเลยอะ
อ๋อมันอ๋อ
โอเคไม่ต้อง
ทำไม
กูแล้วมันวางบูปินทับใช่ไหม
เกกันแล้วไหมคุยกันไป
มันวางทับกันแล้วมันก็ระเบิดไปเลย
เอ้า บอกทำมันแตกพ่ายเลย
บอกว่าตอนนั้นที่มีคนวางมีวางมีคนวางขั้นบันไดเลยมันก็ระเบิด
แย่ทุกคน เออหรือว่าหรือว่าที่ลิฟต์พังเพราะว่าบุปผินทับวะ
มานอนกันดีกว่ามา
เออ
งั้นงั้นเราก่อนเรานอนก่อนดีกว่าวะ
คุย ไอ้เหี้ย
เชี่ยอย่าง หรือกูว่าเราเราตั้งเราตั้งลิฟต์ไว้เป็นแบบก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยทำทางเข้าไปเรื่อย
อืมเอาเป็นว่าจะอ้วกจริง
เออมานอนดีกว่า
อยู่ไหนอะบ้านอะ
ไปลงถ้ำกันเถอะ
ว่าไปประชนภัยดีกว่า
ๆจับมันกดน้ำอ่ะ
อุ้ยเอ้ยมึงใส่หนังตัวเฮี้ยดิใส่ใส่ใส่หนังตัวเฮี้ยแล้วมันว่ายน้ำเร็วขึ้นด้วย
น้ำไม่มีจระเข้
ได้เหรอใส่ไง
โอเคกูกูตอแหลใช่ไหม โอ้แบ่งเดี๋ยวกันมันเลยไอเจ
ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้เข้เพื่อนอู้เต็มเลย
กูพาของดีด้วย
ไปไปไป
ไม่มีแค่เดียวไปช่วยกัปตันก่อน
เออ
มีมีไอเคมีไอเคใช่
มันจะแดกกูไหมอะถ้ากูเข้าไป
กูอยากเจอโค
มีด้วยเหรอ
ใกล้
โคตรเคไหนโคตรเควะ
เกมนี้มีไอเคด้วยเหรอ
ๆนู่นไปดูดินั่นน่ะใต้ต้นไม้ไปดูดิ
ไหนโคตรเค ข้ามดิ
เฮ้ยเบส
ไหน
ไม่กล้าเข้าไป
เจอบ้านเจอบ้านอุ้งกาอุ้งกา
เราจะเราจะไปไหนก่อน
อูกาอูกา
นี่ไหนไอ้เข้อยู่ไหน
เออโอ้ยเจอบ้าน
โคตรเคไหน
นู่นนู่นนู่น
เจอบ้าน
โคตรเค
นู่นนู่นนู่น
โคตร
เราได้
เฮ้ยอยู่ข้างหลังมึง
ไอ้เข้ไอ้เข้โคตร
ไหนไหนไหนวันนี้ไอ้
เฮ้ยมันจะวิ่งไปกัดเรา
มันเล่นกันอยู่
เป็นรอบนี้มันสู้
มาโคตรเคเคมันเหรอโคตรไอเคเคมันเหรอ
เออคาราวัน เอาไอ้ขวด เอาโคตรเร็ว
ตายแล้วตายแล้ว
โคตรเร็ว
เกมนี้มีไอเคด้วยเหรอวะ
มาคนบ้าคนบ้าคนบ้าไอ้เบ็ด
เฮ้ยเสียงตัวเหี้ย
ขำเฮียอะไรตลกปะโคตรไอ้
ไม่ตลกไม่ขำ
มาดิมาดิจ้วงยับ
อืม
จ้วงยับจ้วงยับจ้วงยับ
อืม
โอ้โหโอ้โห
ขอขาขอขาขอขา
โอ้ อ๋อ
ตายแล้ว
แบกแม่งเลยแล้วกัน
เอ้า ไม่เป็นขโมยไปแล้ว
อ๋อ
ไปไป ไปไปบ้านในเจก่อนที่บ้านที่มันบอกเจอ
กูว่านะคนป่าเกณฑ์นี่แม่งไม่ใช่นักล่าหรอกเว้ย
เราอะดักล่า
เออ พวกกูเนี่ย
เราอะล่ามัน
โอ้ลึกมาก
เฮ้ยรีบไปจัง
ทำลึกมากเรา
เฮ้ยเราก็ดีเฮ้ยเฮ้ยเราก็ดีหิวอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันเพิ่มเลือดไงวะเบส
จิมมี่ลูกพ่อ
เฮ้ยมันเพิ่มเลือดไง
ไม่รู้อะมันมีมันมียาแล้วก็กินมั้ง
เฮ้ย
ไอ้
กดชิปสไลด์
เออ
ไม่ไม่ไม่คือมึงบอกจิมมี่แล้วคนป่าไอ้ไอ้ไอ้มาด
ลงไปได้เลย อุ้ยอะไรอ่ะ
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเก่าเก่า
กูสองตัวเลย
เอ้ยเอ้ยทำไมทำไม
เก่าเหรอ
โอ
กระโหลกเต็มเล้ยเนี่ย
กวนส้นตีนเหรอ
ใครฟันกู
เฮ้ยกูว่าเตรียมบวกว่ะเอ้ย
กวนส้นตีนเหรอกวนส้นตีนเหรออะไรอะไร
ไอ้ใบ ไอ้ใบกูว่าช็อตนี้เตรียมบวกว่ะอันนี้คืออะไรวะ
ไปดิ
ไอ้เหี้ย
มันหาย
เออ
มันยังไม่ไต่
ไปไหนแล้ว
ฮะ
ลงอีก
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ย
จ้วงมัน
กดกดชิปสไลด์ลงไปได้เลยกดชิปสไลด์ลง
เออเอาดิเอาดิพลทหารพลทหาร
ไม่ระวังเชือกขาดไอ้ใบ
นี่แหละพลทหาร
เออกดชิปสไลด์
ทำดี
โอ้ยกูโดนแทงอีกแล้ว
เราเป็นเหล้าก็ไอ้กู
ไต่เชือก
มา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 ไอ้ไอ้ใครมายัง
เราด้วยดิ
มายังพันเกวิซุงวิซุงแล้วก็นัดท่ายอ่ะ นี่สับก็ให้
ไปเจอ มายังมานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
ไปดิ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยกูไม่ได้นี่เลยกูไม่ได้โลเวล่าเลย
ใครตีกูอ่ะ
มากูโง่กูไปชุบทำไมเนี่ย
มา
เราต้องการอีก
ไม่พวกมึงหายไปไหนแล้วออกเข้าไปแล้ว
สิบ สิบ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 เท่าไหร่
เข้ามาเข้ามาเข้ามานำที่เดินนำเดินนำ เดินนำเดินนำเดินนำเดินเดินไปเลยเดินไปเลย
อะไรวะแหลกเป
ไปเลยไปเลย
โอ้ยสาหร่ายที่ไหนเนี่ย
ไม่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 กระตุกจังเลยวะ
เออมันกระตุกมากเลยแขนใครเนี่ย
แขนมึงอ่ะ
อืม
แต่ตึง
เฮ้ย มีมีความสีฟ้า
ก็ไอเจมันหลายแขนไง ไอเจแบบมือปลาหมึกเลย
เออเป็นพวกหลายใจ
กูรวยแล้ว
เจ็บพผ้า
ตุกเลยวะไอเบสตรงเนี้ย
ไม่เว้ยคือคนมันห่างกันเว้ยแล้ว
นี่อะไร
แล้วมันก็เหมือนไมค์ครับ
ไม่เคยเล่นไมครับมาแล้ว
ก็เวลาคนมันอยู่ห่างกันเยอะๆมันจะ
ไอเป็ดไอ้นี่ไม่มีเด็กผีเลย
มั่ว
มีแต่ผ้าผ้าแล้ว
มีอยากลองเลย
โอ้ยโอ้ยรถเจ๊งรถเจ๊ง
เจ๊งไม่เจ๊ง
ไอ้มึงมึงเห็นไหม
อืมว้าว อ๋ออะไรอ่ะถึงอะไรอ่ะ
เฮ้ยกู
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอวมึงเอาเป็ด ไอ้เป็ด
แต่แต่
กูตาย
โอ้ย
เหี้ยสิครับ
เป็ดเป็ดชุบ
ไม่บอกกูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไก่โต
มามาเก็บ
แก่นี่เป็นใคร
เก็บหมดเลยเหรอ
อุ้ยข้างล่างนั้นมีอะไรอ่ะ
แล้วก็เปิด
พวกกูเจอ four arm จะอ้วก
ไอ้ไอ้เจ๊ไอ้
มึงที่เหลือมึงเก็บแล้วไอ้กล่องออกซิเจนตรงเนี้ย
อะไรนะไอ้บอส
แค่นี้ใส่ใส่หน้ากาก
เอมล้มไปประมาณยี่สิบรอบอะโดนกูไอ้อ้ำลุมฟัน
ดีต่อ
โอ้ย
เอ้ยพวกแต่พวกกูเจอนั่นเลยเว้ยเจอเบบี้
ไหนแล้วเหรอเนี่ย
ใส่ไงอ่ะ
เออพวกกู
กระเป๋า
ไอ้
พวกกูเจอแต่แบบตัวจ้อยๆ
เนี่ยเหรอเราใส่ออกซิเจนด้วยปะ
กูไก่กูไก่โอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือกันอะ
ลงลงน้ำแล้วตาม
พวกกูเจอ
อะไรเลยอะ
พวกกูเจอลูกกรอกอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นลูกกรอกอยู่ในถ้ำน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ
ของของกูก็เป็นถ้ำน้ำเหมือนกันแต่เป็นลงลึกได้เป็นสี่ชั้นมั้ง
เราเราไปเจอตัวอ้วนๆไอโอ
ลงลงไปเจอถ้ำ
แล้วพวกกูเจอสี่แขนวะ
ของกูของกูของกูมันดำน้ำด้วยไอ้
ของของเราไม่มีแขนมันมีแต่ตีนตัวตีนใหญ่ๆอะเหมือนเปรต
ตอนแรกเจอไอโอมเล็กตอนคราวล่างแล้วก็เจอไอโอมใหญ่ไอโอมอ้วนโอมพัตกร
What the fuck
โอ้ยหิวว่ะ
มันกระทืบทีเดียวมันกระทืบทีเดียวตายมันไม่ให้สู้เลยนะเว้ย
ตาย
ดับ
เอาทีเดียวกูตายหมดเลย
ดับ ดับเครื่องชนอะ คนน่ากลัว
เมื่อกี้กูเห็นลูกกอก
วิ่งอย่างไว เขาชน
นี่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 อันนี้กล่องโซดา
ไปเลยนะกินกันหิว
ไปบูนทำเสร็จแล้ว
ตอนนี้
ไหนไหนโซดา
เติมพลังอยู่ไอเบสจับได้แล้ว
เอา มึงอู้งานเหรอไอ้บูน
ตรงเนี้ยฟาร์มของดี โอเค
โอ้ยตก
เฮ้ย
ไอ้บูนมึงอู้งานแล้ว
มียาปะ
แล้วพวกมึง
อุ้ยอุ้ยอันนี้เต็มเลย
แล้วพวกมึงได้ที่ดำน้ำกันยังไง
ได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่ง
เนี่ยโซดาโซดาอยู่อย่างเงี้ย ของเนี้ย
ไปไหนกัน
เนื้อเนื้อด้วยเอ็ไม่ของดีจริงว่ะ
ไอ้เบคไอ้เบคกูพาพามันมาเอาของแล้วพวกช็อกโกแลตไอ้พวกโซดา
อันนี้
แต่โซดาวะ
อยู่ใน
กล่องอะกล่องอะเป็นกล่องอะ
มึงมึงเดินไปไหนอ่ะ
โอ้
เอ้ยมี ที เอ็น ที ด้วย
เป็นแฟร์ไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
ไปบุญลิฟเจ๊งเลย
ไปไปไปเก็บไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
เจ๊งกูพูดผิดก็คือ
มาไปโยนเล่นได้
มันกระโดดไม่ได้
มีอะไรอ่ะ
มันปากกลัวยากมากเลยไปบุญ
ดำต่อต่อ
แม่งติดคือ
ไม่มีอะไร
ต้องทำบันไดเพิ่ม
อุ้ยโซดาเต็มเต็มเลย
ไปเก็บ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 ไปหมดเก็บไปเยอะเรา
หยุดซาสุดาแซ่บเหรอ
สามขวด
ของโคตรเยอะเลยว่ะ
หนึ่งสอง
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เก็บ
น้ำมาลงน้ำ
เบสไอเบส
กินน้ำเก็บเก็บเก็บหมด
ตอนนี้ไง
ไปไหนต่อ
น้ำมาลงน้ำมา
น้ำมาไข่ต้ม
เป็ดจะไม่เจอแบบพญานาคใช่ไหม
เจอหอพญานาคจ้ะ
ถ้ากู
รอด้วยดิ
ตาพญานาค
โอ้ยไอ้ไข่ไอ้ไข่ลงน้ำมาแล้วก็ดำมา
Don't panic Don't panic
พวกมึงจะมืดแล้วนะ
หนาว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 
ทำไมกวางวิ่งบนน้ำได้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เป็ดคืออะไรวะ
ไฟไฟ
ไอ้ห่ากวางนินจาไอ้สัส
ไอ้เจ๊จะไฟไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
เป็ดขอไฟหน่อยหนาวหนาวหนาวจะแข็งตายแล้ว
ไอ้อีกวางโดนกูนี่ไงอีกวาง
โยนแม่ง
หนาวตาย
ไฟฉายมีหมดปะ
หมด
มี
มี
ที่กูเห็นอยู่ไม่มีเปอร์เซ็นต์อยู่
ดูไงวะไงวะเออเออ
เปิดไอ้นี่
เออ
เป็ดแล้วไปทางไหนต่อวะ
กูเข็นไปเลยนะแม่บุญ
ขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยเป็ด
กูแดกช็อกโกแลตใต้น้ำ
เป็ดเป็ด
หิวจะตายแล้ว
จริง
ถ่ายรูป
อุ้ยไอเป็ด
เฮ้ยเจอฝูงอาหารฝูงอาหาร
กู
ไม่มีอ่ะ
กินได้ไหมทุบแม่งกลางน้ำเลยได้ไหม
เฮ้ยกูเจออาหารชั้นดีแล้วใบกูกูเจอฝูงเป็ด
มึงล่าได้เหรอ
อ๋อไอ้ฝูงเป็ดฝูงเป็ดมึงตีได้ปะ
ดูได้ยังไง
ไอ้เหี้ยเป็ดดิ
มันทำไมมันตีไม่ได้เหรอ
ฮะ
มันตีไม่ได้เหรอเป็ดอ่ะ
เอาไปบุญ
ไอ้ไอ้ไข่มึงขึ้นรูมาดิไอ้ไข่ไม่รู้เหรอ
จ้า เรียบร้อยกูได้เนื้อเป็ดมาแล้ว
จะหนาวตายเนี่ยจุดไฟหน่อยดิ
ไอ้บุญว่า
เออว่ะเยี่ยจะหนาว
ไอ้เจ๊จุดไฟหน่อย
เออมามาดิมาดิ
เน็ตกูแปลกๆแล้วไปบุญ
เนื้อเป็ดอ้าวไอ้เหี้ยเนื้อเป็ดกูแม่งจมน้ำไปแล้ว
โอ้
ดูด้วย
มืดอ่ะจอมืดอ้าวเกมแคสหลุดเอื้อ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออว่ะมันไม่ได้ save อะเป็นไรปะวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ save
แล้วมัน cast อะไรตอนนี้วะเนี่ย
โอเคมันไม่มันไม่ได้ save
โอ้ยเย็ดแม่
เอาไง
โอ้เราอยากฟู
มันไม่ได้ save เว้ย